มา ขอดูครับว่า <coughs> มีอะไรที่อาจจะต้องบอกคุณทรายเพิ่มไหมนะครับ หรือมี blessing อะไรครับให้คุณทรายบ้าง ในวันนี้ สามใบครับ
สามใบ โอ้
เอ๊ะเอาชีวิตจริงมา
เออ
ลงไพ่เลยนะ
วาดออกมา
<laughs> ฮะ
อืม อืม
นะครับ คนนี้เป็นใครเนี่ย คนนี้
คนคนคนนี้หรือคนนี้คะ
คนนี้คนนี้
อ๋อคนนี้คือพี่บี
<laughs> ฮะ นะฮะ
ดูแลเป็นอย่างดี
ใช่ ทุกอย่างเลยนะ เห็นไหม เขาดูแลเราทุกอย่างเลยนะ
ใช่
แต่เราก็หันไปบอกเขา เธอเดินช้า เดินช้า โอ้โห แต่ดู ดูรูปนะฮะ ดูนี่คุณทรายนะ นี่คุณทรายนะ เป็นผู้หญิงเปิร์สการ์ดเลยนะ <laughs> เดิน เดินแบบตัวริ้วเลยนะฮะ แฟนเขาอยู่ข้างๆ ถือของเต็มเลย แล้วเขาหันไป เธอทำไมเดินช้าอย่างนี้ นะ
จริง
แบกซะเต็มตัวเลย
โอ้เหมือนเลยอ่ะ
ฮะ เหมือนนะ ฮะ แล้วก็เกิดอะไรขึ้น ไปทางไหนดีเนี่ย
ใช่
ลังเลสงสัย
อืม
นะครับ สุดท้ายกลับมาไพ่ใบนี้หมายถึงอะไร การที่นั่งอยู่หน้าจอแล้วก็มองเข้าไปที่ คอมพิวเตอร์นี้คุณทรายเห็นอะไร
มันเป็นรูปแบบ จะเห็นเป็นรูปหมา
อืม อ่ะ
เห็นเป็นรูปหมา
มาตัวนี้ให้ความรู้สึกยังไงครับ
จริงๆมันก็มัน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 ก็ดูปุกปุยดีอะค่ะ
อืม
อืม
นะฮะ ก็อาจจะให้เราเนี่ยเข้าไปมองนะครับถึงความน่ารัก
อืม เหมือนกับ
ความสดชื่น
ใช่เหมือนมันคือคือไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องที่เครียดแต่ว่าให้มองมันแบบสิ่งที่เจองานที่เจอหรือสิ่งที่ทำมันก็มันมีความน่ารัก
ชีวิตชีวานะ อืม ครับ
อืม
<coughs> ขออนุญาตแชร์เรื่องนึงเรื่องนี้ประทับใจผมมากครับ คือผมก็เหมือนกับ เอ่อ อาจารย์นะเขาฝากของมานะครับ ส่งมาทาง ดี เอช แอล เนาะ พอเราเปิดกล่องนะครับ โอ้โห ของอาจารย์ครับแตกนะครับ กระจัดกระจายเลย เครียดเลยทีนี้ยังไงวะเนี่ย รีบนะครับ ติดต่อหาเขาบอก แย่แล้ว เขาอยู่ออสเตรเลียนะ แย่แล้วทำไงดีของแตกหมดเลย เขาตอบคำมาเดียวนะ ประโยคเดียวเนี่ยนะครับ หายเครียดเลย โอ้โห พลังแห่งความอุดมสมบูรณ์มันระเบิดนะสิ <laughs> นะฮะ ไอ้ที่เราแบบว่ากำลังเครียดอยู่อ่ะ พออ่านเสร็จหัวเราะเลยอ่ะ
หายเลย
แล้วก็แบบเออ
อืม
ก็มันแตกแล้ว มัน มัน มันก็คือแตกอ่ะ ใช่ไหมฮะแต่เราจะ
อืมมันแล้วแต่เรามอง
ใช่
อืม
เราจะมองให้มันเครียด มันก็เครียดหนักกันไปกันใหญ่
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม แต่ถ้าแบบว่าเปลี่ยนด้วยแบบ เออ สงสัยความอุดมสมบูรณ์มันระเบิด ก็หมายถึงว่า blessing ให้ตัวเองด้วยนะ
อืม
อืม
ก็หัวเราะเลยเออ
หัวเราะเลย หายเครียดเลย อันนี้คือสิ่งที่ผมประทับใจมาก
อืม
สุดท้ายแล้วชีวิตเราอยู่ที่มุมมอง เราจะมองมันให้เครียด เราก็มองมันได้
ใช่
เราจะมองให้มันตลกไปซะ น่ารักไปซะ มันก็ทำได้
อืม
อืม
เหมือนมันไม่ได้เครียดอย่างที่คิด
ใช่
อืม
นะครับ มันไม่เครียดอย่างที่คิด สองใบนี้แตะตาผมมากเลย สามใบ Greatness Purity Truth นะครับ หนึ่ง หนึ่งหายไปแล้วนี่ขึ้นมาสองแล้ว จากกะสอง
อืม
เออ จากกะตัวสามนะครับ
สาม
ก็คือให้เรายอมรับนะครับ แล้วก็รักยอมรับในตัวเอง อืม คุณสายรู้ไหมเวลาคุณสาย อันนี้ขอพูดตรงได้ไหม ออกอากาศไหม
ได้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 
ออกอากาศป่ะเนี่ย
ได้
ได้นะ เวลาเราอาละวาดเขาเนี่ย รู้ไหมว่าสิ่งที่เราต้องการจริงคืออะไร
เออ คิดว่ามันคือความรักอะหรือว่าแบบให้เขาสะท้อนความรักนั้นกลับมาให้เราอะ
อืม
อืม
ใช่
หรือแบบฉันต้องทำสิ่งอันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเพื่อฉันจะพิสูจน์ว่าแบบเออเธอรักฉันอืม
ใช่ แต่มันจะไหวไหมล่ะ
เกาว่าไม่ไหว <laughs> ตอนนี้รู้
เออ คือเห็นไหม คือเรา เราเนี่ยนะครับ ที่เราอาละวาดเขาเนี่ย เพื่ออยากจะให้เขาเนี่ยบอกว่าเขาว่ารักเรานะ
อืม
เออ เราอยากได้ความรัก
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนเราไม่เชื่อแล้วเราก็เลยทำอย่างนี้ไปเพื่อที่จะแบบเหมือนพิสูจน์อะบทเรียนที่แรงก็ก็จะได้รับคำตอบที่แบบ
อ่า อืม
กลับมาอืม
ใช่ แต่ความจริงคืออะไรครับ ความจริงคือความบริสุทธิ์
อืม
นั่นหมายถึงว่า ถ้ารักเขาก็บอก เออ เลิฟยูนะ
อืม
อืม ส่วนการกระทำเขาอะ เขาไม่ต้องพูดก็ได้ ผมว่าคุณทรายก็น่าจะรับรู้ได้แหละ
<laughs>
นะครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหม ทีนี้ก็กลับมาที่เราเนี่ยนะครับ purity of truth นะครับ ความบริสุทธิ์ของสัจจะความจริงแท้
อืม
อืม
คืออาจจะเป็นเพราะว่าบางทีพอเราไม่ได้เข้าใจในจุดที่มันเป็น challenge ที่มันเกิดขึ้นมา
ฮะ
บางทีเราก็อาจจะเขาเรียกอะไรไปผิดทาง
ซึ่งจริงเนี่ย บล็อกมันตรงนี้นะครับ ภาพที่ผมเห็นเนี่ยมันอยู่ในวัยเด็ก
อืม
วันที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความรักแล้วเราต้องอาละวาด
อืม
หรือ
แล้ววิธีการนั้นมันดัน work
ใช่
อืม
เราก็ ทำใช้ได้ ใช้ได้ผล
<laughs> ตอนนี้ที่บ้านเขาก็เลยแม่กับพี่เบียร์
อืม
เขาก็เลยบางทีเขาก็โจ๊กใส่เราแหละ
อืม
อืม
ใช่
เริ่มรู้ทัน
อ่าฮะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่เราจะเข้าไปปรับนะครับ ก็คือย้อนไปที่เหตุการณ์ในวันนั้น
อืม
วันที่เรารู้สึกว่าเวลาเราอาละวาดอ่ะ แล้วทุกคนต้องกลับมาสนใจเราและรักเรา
อืม
อืม ใช้รหัสในห้าชุดที่หนึ่งเครียด แล้วก็เติมเต็มด้วยรหัสในห้าชุดที่สอง
อืม
นะครับ
ค่ะ
ทำเลยไหม
ทำเลย
ออกอากาศเลย เนี่ย
ได้
โอเค นะครับ วางมือซ้ายที่หัวใจนะครับ มือขวาไว้ที่ท้ายทอย ลิ้นแตะเพดานด้านบน นึกถึงภาพครับ เหตุการณ์ในวันนั้น ลองดูครับว่ามีใครอยู่กับเราบ้าง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไร
มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ตรงนั้น
ครับ แล้วเรากำลังทำอะไรอยู่
แบบร้องไห้งอแง
อืม
อืม
ใช่
ก็แบบเหมือนอยากได้อะไรสักอย่างไม่รู้แล้วก็แบบเหมือนมีเหมือนมีกล่องข้าวอยู่ด้านหน้า
ครับ อืม แต่ในวันนี้ที่เราคุยกันคุณทรายได้เรียนรู้บทเรียนอะไรบ้างครับ
อืมคือจริงๆแล้วเราจริงๆแล้วเราคือเป็นที่รัก
ครับ
ของตัวเราเองแล้วก็คุณพ่อคุณแม่อยู่แล้ว
ครับ
อืม
อืม ค่อยๆเดินเข้าไปนะครับ สวมกอดเด็กคนนั้น และประสานเขาเป็นหนึ่งเดียว และใช้การตระหนักรู้ในวันนี้ครับ ปรับพลังงานที่อยู่ในตัวเรา เข้าสู่ความจริงแท้ ความจริงแท้ที่ว่าเราเป็นที่รักอยู่แล้ว ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องแสดงออกถึงความรุนแรง ความเกรี้ยวโกรธ ฉันขอโทษ
ฉันขอโทษ
ให้อภัยฉันเถอะ
ให้อภัยฉันเถอะ
ฉันให้อภัย
ฉันให้อภัย
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ
ฉันขอโทษ
ฉันขอโทษ
ให้อภัยฉันเถอะ
ให้อภัยฉันเถอะ
ฉันให้อภัย
ฉันให้อภัย
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ
ฉันขอโทษ
ฉันขอโทษ
ให้อภัยฉันเถอะ
ให้อภัยฉันเถอะ
ฉันให้อภัย
ฉันให้อภัย
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ
ฉันขอโทษ
ฉันขอโทษ
ให้อภัยฉันเถอะ
ให้อภัยฉันเถอะ
ฉันให้อภัย
ฉันให้อภัย
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ
วันนี้กระจ่างแจ้งแล้ว
วันนี้กระจ่างแจ้งแล้ว
ขอยกเลิกทุกพันธนาการ
ขอยกเลิกทุกพันธนาการ
ทางร่างกาย
ทางร่างกาย
อารมณ์
อารมณ์
จิตใจ
จิตใจ
และจิตวิญญาณ
และจิตวิญญาณ
และขอลบล้าง
และขอลบล้าง
ทุกพลังงาน
ทุกพลังงาน
ทุกความเชื่อ
ทุกความเชื่อ
ทุกความรู้สึก
ทุกความรู้สึก
ที่ไม่มีความจำเป็น
ที่ไม่มีความจำเป็น
ออกจากชีวิต
ออกจากชีวิต
หายใจเข้านะครับ เป็นสีทอง หายใจออกเป็นควันดำๆหายใจออกไป และในวันนี้ครับเราขอ ทดแทน พื้นที่ว่างตรงนี้ด้วยความเชื่อใหม่ และความเชื่อนั้นคือฉันปลอดภัย
ฉันปลอดภัย
ฉันดีพอ
ฉันดีพอ
ฉันเป็นที่รัก
ฉันเป็นที่รัก
ฉันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์
ฉันมั่นคงอุดมสมบูรณ์
ฉันคือแสงสว่าง
ฉันคือแสงสว่าง
ฉันปลอดภัย
ฉันปลอดภัย
ฉันดีพอ
ฉันดีพอ
ฉันเป็นที่รัก
ฉันเป็นที่รัก
ฉันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์
ฉันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์
ฉันคือแสงสว่าง
ฉันคือแสงสว่าง
ฉันปลอดภัย
ฉันปลอดภัย
ฉันดีพอ
ฉันดีพอ
ฉันเป็นที่รัก
ฉันเป็นที่รัก
ฉันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์
ฉันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์
ฉันคือแสงสว่าง
ฉันคือแสงสว่าง
ฉันปลอดภัย
ฉันปลอดภัย
ฉันดีพอ
ฉันดีพอ
ฉันเป็นที่รัก
ฉันเป็นที่รัก
ฉันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์
ฉันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์
ฉันคือแสงสว่าง
ฉันคือแสงสว่าง
และนี่คือความจริง
และนี่คือความจริง
เป็นความจริงแท้ของตัวฉัน
เป็นความจริงแท้ของตัวฉัน
โลกใบนี้
โลกใบนี้
และจักรวาล
และจักรวาล
ขอบคุณ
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 ขอบคุณ ขอบคุณ
หายใจเข้านะครับ เป็นแสงสีม่วง หายใจออกเป็นควันดำๆหายใจออกไป และประสานมือทั้งสองที่หัวใจครับ บอกรักตัวเอง ชื่นชมตนเอง และอวยพรให้กับตนเอง ขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานศักดิ์สิทธิ์ ที่มารวมตัวกันในวันนี้นะครับ เพื่อปลดล็อกให้กับเรา และขอให้เรานะครับ เดินบนหนทางแห่งการพัฒนาจิตวิญญาณ การใช้ความสามารถที่เรามีครับช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ได้อย่างมีความสุข ที่เปี่ยมไปด้วยความรัก แสงสว่างและปัญญา ขอบคุณ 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 พร้อมแล้วค่อยๆกลับมา
เมื่อกี้เห็นเป็นแบบ เป็นนกตัวขาวๆตัวหนึ่งอะแล้วมันก็บินแบบ
อืม อิสระครับ
เป็นอิสระไปเลยอะแล้วก็
อืม
รู้สึกว่ามันแบบมันมันมันก้าวข้ามไปในอีกแบบประตูอีกอันหนึ่งที่มีแสงสีทอง
อืม
อืม
ดีครับ สาธุ ครับ ไหนขอดูสักใบสิ สรุปรวมได้ว่าอย่างไร ขอดูสักใบหนึ่ง
อืม
ถ้วยทองส่องสว่าง <laughs> นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จครับในการทำงานร่วมกันวันนี้
อืม
นะครับ
ใช่
อืม รู้สึกยังไงบ้าง ใช้เวลากันไม่นานนะ
มัน ใช่ไม่นานแต่รู้สึกว่าแบบมัน
อืม
คือใจว่าคุณภาพใจอะเปลี่ยนเลย
ฮะ
อืม
อืม
แล้วก็รู้สึกถึง ความเบา
อืม
ถ้าเป็นถ้าเป็นทางใจนะคะรู้สึกเบาแล้วก็มันรู้สึกว่าแบบมันมันมีความอบอุ่นอยู่ข้างใน
อืม ครับ
อืม
อืม ดี ยินดีด้วย
ก็รู้สึกว่าคิดว่าคนอื่นที่แบบที่บ้านอะไรเงี้ยก็น่าจะมีประโยชน์จากการที่พอพอเราได้ได้กลับเข้าไปเรียนรู้
ค่ะ อืม
อืม
เราเปลี่ยนใครไม่ได้
อืม
ผมว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยในโลกใบนี้มันเริ่มที่ตัวเรา
ใช่
นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนนะครับ เราเห็นแล้ววันนี้ว่า เฮ้ย ทุกอย่างเนี่ย ที่เราคุยมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้คุยออกจากตัวคุณทรายเลยแม้นิดเดียว
อืม
จริงไหม
ใช่
ทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณทรายหมดเลย
ใช่แก้ตรงนี้
ใช่ไหม ใช่ไหม พอเราปรับปุ๊บเนี่ยนะครับ ทุกอย่าง เป็นอีก อีกเรื่องหนึ่งเลย
ใช่
นะฮะ
จริง
ก็คือเหตุผลว่าทำไมดรแวนเดอร์บอกว่าเราไม่สามารถไปซื้อมันได้นะครับ ไอ้ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความเชื่อมั่น เราซื้อมันไม่ได้ แต่เราต้องปรับคลื่นความถี่ไปให้ถึง นะฮะ
เหมือนตอนเนี้ยให้ทรายไปมองเรื่องเดิมอะแต่มองแบบแบบแบบที่ผ่านมาสองอาทิตย์อะก็มองไม่ได้นะ
อืม ครับ
คือความรู้สึกตอนนี้มันเหมือนกับแบบ
เปลี่ยนใหม่
เออเปลี่ยนใหม่อะเราก็ยังงงว่าเออทำไมตอนนั้นถึงคิดอย่างนั้นหรือทำแบบนั้น
อืม ฮะ
ก็ก็ไม่เข้าใจแต่ตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้ว
อืม ใช่
อืม
อธิบายง่ายคือในวันนั้นเนี่ยนะครับ อันนี้คือ คือวัตถุ อ็อบเจกต์ ที่เรามองนะครับ คลื่นความถี่ของเราในวันนั้นเรามองได้แค่นี้
อืม
มันเป็นคลื่นความถี่ เราไม่ได้ถูกหรือเราไม่ได้ผิดนะ แต่ด้วยทุกอย่างที่ประกอบรวมเป็นตัวเราเนี่ย เราอยู่ในคลื่นนี้
อืม
นะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับ เราได้ผ่านเทคนิคอะไรบางอย่าง ที่ยกคลื่นความถี่ของเรา
อืม
ให้สูงขึ้น เพราะฉะนั้นมุมมองที่เรามีต่อเรื่องเดิมเนี่ยนะครับ นอกจากอันนี้มองได้ด้านเดียว มองไงก็ได้มองได้ด้านเดียว แต่เมื่อเรายกสูงขึ้น
อืม
กลายเป็น bird eye view คือมองจากข้างบนลงมาทั้งหมด แล้วก็เราสามารถเห็นรอบๆได้ด้วย
อืมใช่
นะครับ อันนี้คือเสน่ห์นะ เสน่ห์ในการทำงานเรื่องของความถี่พลังงานนะครับ แล้วก็จิตวิญญาณ ใช่ หลายคนนะฮะ พยายาม เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เปลี่ยน mindset แต่จริงๆพอเปลี่ยนแล้วเนี่ย พลังงานมัน มันไม่ได้ไปด้วยอะ
อืม
นะครับ มันก็ยังไม่สามารถหลุดออกจากอะไรบางอย่างได้ หรือถึงหลุดได้ใช้เวลานะครับ
ค่ะ
คุณสายว่าทำงานร่วมกันมา ห้า ปีเนี่ย ย่นระยะเวลาคุณสายบ้างไหม
มาก
นะ
มาก
อืม
คือ มันแต่คือภาพวันเนี้ย
อืม
ณวันนั้นก็ยังนึกไม่ออกว่าวันเนี้ยจะเป็นจะเป็นแบบนี้
ครับ อืม
อืมถ้าถามว่าสิ่งหนึ่งที่ที่ที่คิดว่าห้าปีที่ผ่านมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบดีใจมาก
อืม
น่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์กับคุณแม่
ครับ
ที่ทุกวันเนี้ยคือแบบมันมันคือมันดีมาก
อืม อืม
เออแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันประเมินค่าไม่ได้
อืม
ในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ดี
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วมันก็ทำให้เราย้อนกลับไปว่าเออการพัฒนาตัวเองการพัฒนาจิตวิญญาณ
อืม อืม
การที่เรามีความสม่ำเสมอที่เราจะเรียนรู้แล้วเราก็มีความไม่ย่อท้ออ่ะเพราะว่าเราอยากมีชีวิตที่ดีอ่ะเราอยากมีความสุขอ่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
เออแล้วมันก็มีกระบวนการให้เราได้กลับไปทำจะรู้สึกว่ามันมันมันมีคุณค่าทางจิตใจ
ฮะ ใช่
อืม
ก็เหมือนตอนช่วงโควิดปีแรกเนาะนะครับ คุณสายก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะฮะ ที่ทุกไลฟ์เหมือนกันนะครับ นอกผมจะ นอกจากผมที่ฟิตคนเดียวแล้วเช้าเย็น <laughs> ก็จะมีคุณสายเนี่ย <laughs> ตามเช้าตามเย็น ถ้าตามไม่ทันก็จะตามไปดูอีกวันหนึ่งแล้วกัน
ใช่ใช่บางอันบางอันก็คือดูหลายรอบมาก
นะฮะ ใช่นะฮะ ซึ่งจริงทั้งหมดผมว่ามันก็มาตอบโจทย์ใน
อืม
ในการใช้ชีวิตเรา
ใช่
อืม จริงครับ ก็ถ้าท่านใดนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นท่านที่เป็นนักเรียนผมเท่านั้นนะ ถ้าท่านใดทางบ้านได้ดูรายการนี้นะครับ และท่านอยากจะทำงานร่วมกับผมนะครับ ในส- สภาพแวดล้อมตรงนี้แบบนี้นะครับ ผมยินดีมาก
อืม
นะครับ ขออย่างเดียวครับ ขอให้ท่านมีความจริงใจกับตัวเองนะครับ และกล้าพอครับ ที่จะเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมด ในเวลาที่เราคุยกัน เพราะผมคนเดียวนะครับ ถ้าท่านไม่เปิดใจ ทำอะไรไม่ได้ นะครับ ให้เก่งแค่ไหนก็ทำไม่ได้ ถึงพูดออกไปมันจะเป็นความจริง แต่ท่านบอกมันไม่จริง
อืม
ในเมื่อท่านบอกมันไม่จริง แล้วเราจะไปบังคับให้มันจริง มันก็เป็นไปไม่ได้
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านนะครับ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ อยากมีมุมมองใหม่ในชีวิตนะครับ Spiritual Light ยินดีต้อนรับ และผมยินดีรับใช้ สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณสายมากนะครับขอบคุณครับครับผม
ค่ะขอบคุณพี่เชษฐ์เช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
May all beings everywhere be happy and free.